ปฏิเสธทุกงานละครยึดแม่ค้าเป็นอาชีพหลัก เปิดบ้านแก้มบุ๋ม ปรียาดา ควงว่าที่สามีทายาทโรงพยาบาลดัง ทุ่มเงินซื้อที่ดินหลักล้านสร้างวัด หลังจากที่ผ่านเรื่องแย่ๆของสุขภาพมา ถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อนางร้ายหน้าหวานแก้มบุ๋มปรียาดา สิทธาชัยก็เดินหน้ากอบโกยบุญ ไม่ว่าจะทำบุญตามวัดโรงเรียนสาวแก้มบุ๋มก็ไม่เคยว่างเว้น จากการทำความดีและเป็นที่ทราบกันดีถ้าหากใครได้ติดตามสาวแก้มบุ๋มว่าสาวแก้มบุ๋มนั้นชอบทำบุญกับสัตว์มากอย่างเช่นเมื่อไม่นานมานี้ สาวแก้มบุ๋มนั้นก็ได้โพสต์เรื่องราวดีๆต้อนรับเดือน โดยสาวแก้มบุ๋มนั้นได้ทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ ได้แก่ โคกระบือแพะและแมวที่ผ่านมา สิบ เคส ได้ช่วยทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ชีวิต โดยมีชาวเน็ตร่วมสมทบ ยอดพลังบุญมหาศาลถึง แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบเอ็ด บาท เรียกได้ว่าเกือบเฉียด หนึ่งล้านบาทเลยทีเดียว และล่าสุดสาวแก้มบุ๋มนั้นก็ได้โพสต์เรื่องราวดีๆ บอกเพื่อนๆใน อินสตาแกรม ที่ติดตามเธออยู่ โดยเธอนั้นขอเป็นสะพานบุญสำหรับใครที่อยากช่วยสมทบทุนบัญชีซื้อที่ดินสร้างวัดหรือสถานปฏิบัติธรรม โดยสาวแก้มบุ๋มนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า วันนี้ไปดูที่มาทั้งหมด สี่ ที่ด้วยกันราคามีตั้งแต่ หกแสนห้าหมื่น ถึง สามล้านห้าแสน บาท ที่มี สิบถึงสิบแปด ไร่ เงินยังไม่มีแต่เชื่อว่าไม่ใช่อุปสรรคในบุญใหญ่ครั้งนี้ และไม่ค่อยได้เห็นนางร้ายหน้าสวยแก้มบุ๋ม ปรียาดา สิทธาชัยรับงานละครให้แฟนๆได้ติดตามล่าสุด ได้ออกมาเปิดใจถึงสาเหตุที่ไม่ค่อยเห็นในงานละคร โดยเจ้าตัวเผยว่าสาเหตุที่ไม่เล่นละครเพราะว่ามาขายของ ไลฟ์สดแทน ปรากฏว่ายอดขายดีขึ้น โดยตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมา ก็มีติดต่อให้มารับงานละครบ้างนิดๆหน่อยๆ บางครั้งก็ไปรับเชิญในละครบางเรื่องบ้าง โดยวันหนึ่งไม่ได้รับงานละครก็จะไลฟ์สดขายของ ซึ่งจะกำหนดเวลาในการไลฟ์ขายของรวมทั้งยังแพ็คของเอง ไม่ได้จ้างใครจนตอนนี้มีออเดอร์เข้ามาถล่มทลายมากๆ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ